ไอเบิงบ,สบทสภาดของท่านั้นดามดทองคําสบัดกองกลางของทีมซาลาวส่วนใหญ่ที่เกมจะพาทีมซาลาวพบกับทานั้นทีมสารเวียดนามนนะแกแข่งขันอยู่ที่ประเทศเวียดนามในการแขันบาเตซิงแซมอา2์ซี2อ7หอบขัดเลือก รอบที่สามนะแต่คือในมื้อนี้นะเสารหา้ามีนาสองพันสองห้านะทีมซาเลาวจะลงสนามเวลาสิบเก้าโมงสามสิบนาทีพบกับทีมซัดเวียดนามนะก็ตามระเบียบเนาะก่อนการขันมือหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้เสารสี่มีนาสองพันสองห้านะทั้งนั้นด่าหมดทองครับสวัสดิ์ก็ได้ต่างหน้าทีมซาเลาวไปสัมภาษณ์ในพิธีถแถลงข่าวการเกี่ยวของพ่อก่อนการขันเนาะก็ตามระเบียบเนาะมือก่อนการขันจะมีวิธีประชุมเทคนิคต่างๆเนาะ แพทย์อีกอย่างต่างๆกติกาการแข่งขันเนาะและก็การเลือกสุดอีกย่างต่างๆเนาะยแต่ก็จะต่อโดยการแถลงข่าวนะเ่วันดามดก็ได้กานสัมภาษณ์ในพิธีแถลงข่าวว่านะข้าม้นมีดแบข้าไปนะในการลดความข้องขอพิถาให้น้อยที่สุดเหลือชวนผู้คนเหลือเหลืทีมเนาะทีมแม่นาเป็นทีมที่ แข่งแข่งเป็นชิปหนึ yeah. ่งที่อยาสำหรับชิปสามชิสามนาเอเลสเปนเป็นช <tur> ิอยางสำหรับชิปสามหนาสำหรับพ่อเป็นตัดเตอยาช่ยช่วชิพ่อเป็นเว้ออนไลเรียนเป็นตัวตลาดของเขาในสำหรับห้องเป็นลุกสอบเนี่ยุสุทีี่ามาเตอยี มีการมาเรียนกูจ้างในปาะหนึ่งเป็น GP, จีิงที่สมัยหอนมีโครงการหนึ่งจากบิสุบิชิอ๊ะสองเาีหาหับน,กนอกับกกาสับส,สองนะไปทุกซองตัวเองแน่ละกับมีหลีกระจำเตย์ประจับางหน้าขึ้นไปเลย อ่ะนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของท่านดามดทองคบสวัสดิ์นะก็ต้องขอขอบใจคลิปจากสพานบาเตแห่งสาลาวกันด้วยกันที่แอดเอามานำเสนอให้เบื้องน้ากัน